สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ซึ่งเป็นสวนช้างอีกสวนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามีช้างอยู่ที่นี่10เชือก แล้วก็ความเป็นอยู่ของช้างที่นี่ก็ลำบากมากครับ คือผมอยากให้ท่านผู้ใหญ่ใจดี แม่แม่ FC ทุกๆท่านได้เห็นว่ายังมีช้างอีกหนึ่งกลุ่มที่ไม่เคยมีคนเห็นนะครับ ว่าเขาลำบาก ไม่เคยตั้งแต่มีการช่วยเหลือตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าตรงนี้ลำบากแค่ไหนครับ นี่ก็แม่คำมูลครับผม แม่คำมูลอายุประมาณ50ปีครับ ก็อยู่ที่สวนสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็กลางวันคือไม่ได้ให้กินสับปะรดนะครับ กลางวันคือกินแต่หญ้า เพราะสับปะรดคือพี่เขาบอกว่าไม่ค่อยจะมีคะแนนซื้อและอีกอย่างหนึ่งคือต้องเซฟประหยัด เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยมีคะแนนใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็กลางวันจะตัดให้หญ้ากิน กลางคืนก็อาจจะให้กินสับปะรดครับ แต่อาจจะเป็นส่วนน้อยสัก 4 5 6 ต้นให้กิน นี่คือความจริงที่ผมอยากให้แม่แม่ FC แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้รู้ว่ามีช้างอีกกลุ่มหนึ่งที่ลำบากมากครับผม นี่ก็พังแม่ทิวครับ แม่ทิวอายุ60ปีครับ นี่ครับ ตรงนี้อยู่2เชือกนะครับ แล้วก็อยู่ข้างในอีกหลายเชือก ทั้งหมดมี10เชือกครับ แต่กลางวันคือกินแต่สับปะรดนะครับ กลางวันกินแต่หญ้าครับ ขอโทษครับ กลางวันนี่คือกินแต่หญ้าครับนี่ครับ ที่ไว้หญ้า
หญ้าก็ไม่มีแล้วล่ะครับเพราะช่วงหน้าแล้งตอนนี้
หน้าแล้งกับหญ้าก็หมดนะครับ
หายาก
เดี๋ยวผมจะถามควานเขาดูว่ายังไง นี่ครับควานของ
ครับผม
นี่ก็น้ำมนต์สวัสดีพ่อเน่
สวัสดีครับ
ครับ นี่ก็น้ำมนต์ครับ เป็นควานของแม่ทิว ก็บ่เคยมีคนมาซอยเนาะ
ไม่มีนานครับ
ตั้งแต่ดนแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่จักเดือนแหละตั้งผมว่า6-7 เดือนแล้วบ่
7 เดือนแล้วครับ
7 เดือน ตรงนี้ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ15 กิโลนะครับ เข้ามาในตรอกซอกซอย ตรงนี้ก็เป็นป่าเก่า เป็นสวนผลไม้เก่า
คนใหม่เขา
ก็ปิดมาตั้งนานแล้วเนาะ ปิดมาพร้อมๆกันกับสวนชาวเขา
ประมาณไอ้กุมภาพันธ์
ปิดตั้งแต่กุมภาครับ แล้ว
63
ไม่เคยมีคนมาถ่ายมาให้รู้ว่ามีช้างที่นี่
ไม่มีครับ
ก็ผมก็เลยมาขออนุญาตควานช้างหลายๆท่านว่าผมขอถ่ายให้แม่ๆ FC ได้ดู แล้วก็ผมก็จะทำเรื่องไปให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ ท่านด็อกเตอร์ได้ช่วยเหลือครับว่ามีช้างที่ลำบากที่อยู่ที่สวนสามเหลี่ยม10เชือกครับ คือยังไม่มีใครเคยมาถ่ายสวนสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ผมคนแรกที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่ายังมีช้างอีกหลายๆเชือกที่ยังลำบากที่ยังต้องการสับปะรดให้ช้างกินนะครับ
เราความช่วยเหลืออะไร
อย่างน้อยๆก็เขาบอกว่าอย่างน้อยๆก็ได้สับปะรดให้ช้างกินนะครับ ก็ฝากแม่ๆ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ก็ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือ คะแนนช่วยเหลือช้างอย่างเช่นสวนสามเหลี่ยม ก็สามารถเข้าไป ใน ไลน์กลุ่ม 2288 NC คือเป็นไลน์กลุ่มของผมเองนะครับ คือผม สร้างขึ้นมาเพื่อไว้ช่วยเหลือช้าง ชราช้างที่ลำบาก ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับบริจาคอะไรนะครับ คือเข้าไป ดูก่อนก็ได้ว่าเราทำขึ้นมาเพราะว่าเราอยากช่วยเหลือ ใคร มีคะแนนน้อยก็ช่วยเหลือน้อย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กัน สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราอาจจะมาประชุมกันว่าควรจะทำยังไง ได้บ้างอะไรบ้างนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีคะแนน บริจาคหรืออะไร ผมไม่ได้รับบริจาคนะครับ เพียงแต่ ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกลุ่มช่วยเหลือช้าง ช้างลำบากช้างที่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ คือเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ว่า อยากช่วยเหลือช้าง คือ เข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์กลุ่ม 2288 NC คือเข้ามาแล้วก็มาให้มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ว่าเราควรจะช่วยเหลือช้างที่ลำบากยังไง ก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ผมเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ ทุกคนได้เห็นว่ามีช้างลำบากที่สวนสามเหลี่ยมทองคำอีก10เชือก ที่ยังต้องการอาหารต้องการสับปะรด ก็ผมก็เพียงได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าความลำบากตรงนี้มีอยู่จริง สามารถที่จะโทรถามเจ้าของช้างเขาอะไรเขาได้หมดครับตรงนี้ เพราะว่ามีช้างอยู่10เชือกจริงๆนะครับ คือช้างลำบากมากตรงนี้ ผมก็จะทำเรื่อง ขอความช่วยเหลือไปหาท่านด็อกเตอร์ ให้ด็อกเตอร์ได้เห็นว่าตรงนี้ช้างยังมีช้างที่ลำบาก ยังมีช้างที่ต้องการ ความช่วยเหลือเรื่องสับปะรดนะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ กราบขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ ครับ นี่คืออีกหนึ่งเชือกครับที่สวน สามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ นี่คือตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันนี่คือน้องฝ้าย นี่ครับ คือความเป็นอยู่ที่ผมอยากให้ แม่แม่ FC แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านได้เห็นว่าช้าง ที่คน มองไม่เห็นนะครับ คือช้างส่วนนี้คือไม่มีใครได้เห็นเท่าไหร่นะครับ ว่าอยู่ยังไง คือนี่ครับ ก็ กลางวันครับอยู่อย่างนี้ครับ แดดก็ร้อนอย่างนี้แหละครับนี่คือกลางวันที่เขาอยู่จริง ๆนะครับ นี่ครับสับปะรดที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ ค่อยอันนี้เขาก็สับปะรดคือมันจำกัดนะครับ นี่ครับสับปะรดก็เหลือแค่นี้ นี่คือความเป็นอยู่จริง ๆ ครับ คือกลางวันมัดจังสี่บ่ มัดแบบนี้อีหลี
บางทีก็เอาเข้าร่มบางทีเจ้าของไปทำงานเจ้าของ
อ๋อ บางทีเจ้าของเขาไม่อยู่เขาก็มัดแบบนี้ครับ เพราะว่า
เขาไปเฮ็ดงานนะเพียงเขาอาศัยกินน้ำอะไรมันเป็นเมียมาเบิ่งวันทีนะ
ไปทำงานเนี่ย นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4นะครับ ทั้งหมดมี10ตัวครับผม ครับนี่ครับอีกหนึ่งเชือกพลายรุ่งเรืองนะครับ
กินน้ำ
นี่ครับความเป็นอยู่ของช้างที่สวนสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ คือไม่มี แม่แม่ FC เห็นนะครับผมคือต้องการให้ทุกคนเห็นว่า ความเป็นอยู่ นี่ครับสับปะรดของพลายรุ่งเรืองครับ ที่เขาประหยัดกัน เพราะว่าคือโควิดกระทบมา1 ปี กว่าๆแล้วคือช้างก็ สวนนี้จะลำบากมากครับผม นี่ครับพลายรุ่งเรืองตัวที่4นะครับ เพราะที่นี่มีอยู่10ตัว ครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลายๆตัวกันครับ อีก2เชือกครับ พังวันลีกับพัง
วงเงิน
วงเงินนะครับ นี่ครับคือตอนกลางวันก็อยู่อย่างนี้นะครับ คือผมมาถ่าย คือนี่ครับสับปะรดของควานช้างครับ ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่คือพังยังก็
วันดี
ปันดีครับผม นี่ก็เป็นวงเงิน ครับนี่คือความเป็นอยู่ของช้างที่สวน สามเหลี่ยมทองคำนะครับ คือ อยากให้แม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านได้เห็นความเป็นอยู่ของช้างที่นี่นะครับ ว่าเขาลำบาก คือไม่ค่อยมีคนมาเห็นนะครับ นี่ครับ ก็อยากให้
อีกเชือกนึงอยู่ในป่ามาบ่ได้
บ่ออยู่น้ำปลาพุ่น
เจ้าของให้งานอีกเชือกนึงไอ้จัมโบ้
อ๋อ ไปเข้าไปทางผู้
หมดสิบ่ได้ผลจัมโบ้ในป่าคือ
บ่ กล้าไปดอกยานเขา เดี๋ยวเข้าไปทางนี้ ไปเดินทางนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเชือกนี่ความเป็นอยู่นะครับ นี่คือบ้านควานช้างครับ นี่คือบ้านควานช้าง ก็เขากลับสุรินทร์กันหมดแล้วครับ ดูบ้านควานช้างครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ซื้อหยัง
อะไรนะ ดูนะก็เดี๋ยวแป๊บเดียว
นี่ครับ นี่คือความเป็นอยู่ครับ อันนี้หยาบ ส่วนประเพณีนะครับ นี่ครับ คือผมอยากให้ทุกๆคนได้เห็น จริงๆครับว่าช้างที่สวน ประเพสวนสามเหลี่ยมนี่คือ ลำบาก นี่พังอุดรนะครับ พังอุดร บางทีประมาณเที่ยงๆเขาก็จะเอาลงน้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเชือก อันนี้ จากตัวเราอยู่นี่10ตัวนะครับ10ตัว
ไอ้ตัวที่10อยู่ในป่าจัมโบ้มาไม่ได้
นี่จัมโบ้อยู่ในป่า หลายๆตัวเนาะ
สี่ สี่ห้าหกเจ็ด
นี่ครับ
แปด
นี่อีกหนึ่งเชือก
อันนี้
นี่ครับบ้านควานช้างครับ คือผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามีช้างหลายๆที่ที่ลำบากนะครับ
นี่ตัว 18 ของเอลซียังวะลืมเลย
นี่ครับ
ขนุน
ตัวนี้ขนุนบ่ พลายขนุนครับตัวนี้ชื่อพลายขนุนนะครับ นี่ครับผมอยาก ถ่ายทอดให้เห็นว่าหลายๆที่คือไม่มีใครได้มาเห็นและก็ผมเป็นช่องแรกครับที่มาถ่ายสวนสามเหลี่ยมทองคำนะครับเป็นช่องแรก
นี่ตัวที่ 9เด่นชัย นี่ตัวที่9เด่นชัยดิ
นี่ครับนี่เด่นชัยครับพลาย
ตัวที่
ซีดอเด่นชัย นี่ซีดอเด่นชัยครับผม นี่ครับ ก็ยังไงก็ผมได้เป็นแบบคล้ายๆกับ ผมเป็น สะพานบุญให้ทุกท่านได้เห็นว่ามีช้างหลายๆที่ที่
ตัว
ลำบาก
บอกเขาจะตัวซิปในปลาเนี่ยตัวซิปในปลาจมูกช้างงานหน่อยมากก็ได้
แล้วก็ ไม่มีใครเคยมาเห็นตรงนี้อยู่จากถนนใหญ่นี่ลึกมากนะครับแล้วก็ จะเป็นป่านะตรงนี้ก็จะเป็นป่าผลไม้ป่าเก่าครับนี่ครับดูครับ
ปลาครับปลาเกา ปลา
นี่ความเป็นอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมที่ผมมาถ่ายสวนสามเหลี่ยมทองคำเพราะว่าผมจะทำ เรื่องช่วยเหลือ คือผมจะทำเรื่องไปให้ท่านด็อกเตอร์ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับได้เห็นว่ามีช้างลำบากจริงๆครับที่สวนสามเหลี่ยม ที่ไม่มีสับปะรดกิน เนี่ยครับสับปะรดก็มีแค่นี้ครับ
อีกชิ้นนึงในปลาเขาบอกอีกชิ้นนึงในปลา
ผมก็จะทำเรื่องถึงท่านด็อกเตอร์ให้ท่านด็อกเตอร์ช่วยเหลือ ว่ามีช้างลำบากอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ต้องการคะแนนนะครับเขาต้องการ สับปะรดให้ช้าง ได้ช้างได้กิน คือผมเป็นแค่สะพานบุญแล้วก็เป็นทำได้แค่ถ่ายทอด ให้เห็นว่ามีช้างที่ยังลำบากอยู่จริงๆให้กับท่านพี่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านได้เห็น ว่ามีช้างที่ยังไม่มีใครเคยเข้าไปหาเขาไม่มีคนเข้าไป ถ่ายให้ พี่ๆทุกคนได้เห็นวันนี้ผมก็เป็นหนึ่งช่องทางที่อยากให้ทุกคนเห็นว่ามีช้างลำบากอยู่ตรงนี้อีก10เชือก ก็ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้องใหม่ด้วยนะครับเพื่อ คือผมไม่มีคะแนนให้กับชาวช้างแต่ผมจะช่วยด้วยการถ่ายทอดให้ทุกๆท่านได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ ดูเรื่อยๆนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณมากๆครับ